Shopee Candy ด่านที่ 1149 นะครับ 64 พิซซ่า กับ 43 บล็อกใสนะครับ ที่ต้องการให้มา 24 มุก เก็บจรวดมาได้ 1 ลูก จรวดมาอีก 1 ลูกครับ ระเบิดมา ปลาน้อยมา จรวดมา
สุดๆไปเลยอะ
จรวดกับ ระเบิดมา
ดีงาม
เอาไปก่อน โอ้โห มาบอมใกล้ๆทำไม
เหลือเชื่อ
ระเบิดมา ปลาน้อยมา
ดีงาม
คงจะหลักสีมา เรียบร้อยนะครับ คงจักรหลากสี คราวนี้คงจักรหลากสีมาผสมกับระเบิดให้ได้
ดีงาม
จะทันไหมเนาะ จัดไปคงจักรหลากสีกับระเบิดนะครับ
ดีงาม
บอมกัน ยังติดอีกหนึ่งพิซซ่านะครับ จบเกม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ
3 ดาวจัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม